ดาราหนุ่มดังรวยเวอร์ ซื้อทองร้านเกรท รับขวัญลูกคนแรก แจ็คใบหม่อน เฮสนั่นเมื่อคู่รักดาราดังอย่างแจ็คแฟนฉันและใบหม่อน มีทายาทคนแรกแล้ว โดยได้ประกาศข่าวดีกันเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆ แถมมีลูกปีมังกรปังอีกด้วย ทำเอาหลายคนอิจฉาเป็นแถว ล่าสุดนิกกี้ ณฉัตรได้โพสต์ภาพลงไอจีส่วนตัว @นิกกี้ณฉัตร เผยภาพที่ซื้อทองจากร้านเจ๊กุ้ง ร้านของคุณแม่ของหนุ่มเกรทวรินทร์ ปัญหการ พร้อมแคปชั่นระบุว่าอยู่ดีๆ มันก็ชวนกินข้าวปีใหม่ บอกแฟนผม2 ขีดแล้ว โดนเลยเราทอง2 บาท รับขวัญแจ็คน้อย พี่เกรทไม่น่าลงรูปเลยพี่ หนุ่มแจ็คได้คอมเมนต์บอกว่าของเพื่อนผมให้เวลา 3 เดือน ถ้าทำใคร2 ขีดได้ผมให้ทองคืน 4 บาท รีบจัดเลยนะเพื่อน มีลูกตอนปีมังกรแล้วปัง แฮชแท็กน้องเขารออยู่ แหมไม่รู้ว่างานนี้จะหมายถึงน้องคนไหนกันแน่ที่บอกว่ารออยู่นั่นเอง แต่ต้องยอมรับจริงๆว่าร้านทองเจ๊กุ้งแม่ของหนุ่มเกรทวรินทร์เนี่ยช่างเป็นทองที่ดูสวยมากๆ เพราะหนุ่มเกรทเองก็ได้มาคอมเมนต์ตอบกลับว่ายินดีด้วยครับ ราคาพิเศษพิเศษนะ ถ้าไอ้แจ็คซื้อเองจะโขกให้ยับ เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มแจ็คแฟนฉันก็ได้มาหลอกขายตุ๊กตามากมายให้กับแก๊งนี้ แต่สุดท้ายก็รักเอ็นดูกัน และยินดีที่หนุ่มแจ็คแฟนฉันและสาวใบหม่อน เป็นฝั่งเป็นฝาและมีเบบีเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะหนุ่มแจ็ค ปรับตัวเป็นคนดี เพื่อสาวใบหม่อนแฟนสาวสุดสวยและคุณลูกด้วยค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า